สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเมย์พาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะสาวเมย์ได้ตำส้มค่ะพี่น้องตำซั่วเฮาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ได้โครงไก่มาบักใหญ่เลย พุ่นน่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้คือหิวตำส้มค่ะตำส้มว่ะ ตำส้มค่ะพี่น้องกับได้ข้าวเหนียวมา หิวแหม มาจ้ะมาแซ่บนำกันเด้อค่ะพี่น้องกินง่ายๆมื้อนี้หิวแฮง บ่ได้กินตำส้มหลายมื้อแล้ว สองสามมื้อแล้วค่ะ เบิ่งคำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง น้ำลายแตก อื้อจำน้ำมันนำ โอ้ย อืม แซ่บแฮงพี่น้อง มื้อนี้ได้อันทูนค่ะพี่น้องมามาแกม ทูนกับผักบุ้ง ไก่กรอบข้าวพี่น้องเลย ลืมผักขาค่ะ เก็บมาแล้วก็ลืม เบิ่ง อืม อืม ข้างเลยสิถือว่าไก่แบบพี่น้อง ตัวใหญ่แห้ง นายหย่อนแป้งหรือได้บ่รู้ อันนี้สามีซื้อเขามาด้วยค่ะไก่ไก่ทอดเนี่ย ไปตลาดมาค่ะเลยไปซื้อโครงไก่ทอดมากินกับตำส้ม อืม ส่วนบ่าวไก่มากินนำ บ่กินจ้ะนั่งเบิ่งแล้วก็ยิ้มนะ อืม อืม อันนี้สามีไปเก็บบ้านแม่ย่ามาค่ะเพิ่นปลูก อันนี้เพิ่นจะปลูก เห็น ลูกไผ่ไปเก็บน้ำคลองเพิ่นย้านบ่สะอาดเพิ่นก็เลยไปเก็บมาปลูกค่ะ ใส่อั่นขวดน้ำใส่ ถังสีไปค่ะพี่น้อง เพิ่นมักปลูกค่ะเพิ่นมักต้นไม้ มาจ้ามาแซ่บนำกันเด้อ เบิ่งโครงไก่ กินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้องโครงใหญ่ปานนี้ มักซื้อมาแห้งค่ะ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดกันแหน่ค่ะฝนตกบ่บ้านสามีร้อนร้อน ฝนบ่ตกโดนเติบบ่ค่ะ ร้อนแรงแล้งโพด บ่ค่อยเว้าปานใดค่ะหิวข้าว <laughs> บ่ทำยังไงค่ะพี่น้องพู้นน่ะเบิ่ง อืม ทูนน่ะพี่น้อง อืมเบิ่งมันจะแป้งค่ะ โค้งใหญ่ย้อนแป้ง <laughs> อืม อืม เสียงรถของมาส่งของอะท่อดัง หนวกหูในจะเข้าพี่น้อง
พี่อยู่ข้างไหนเอ่ย อ่าไม่มีไม่ไม่มียอดเนาะ
อืม
ผมดูพี่อีกทีโชคดีครับ
น้ำเย็นๆแซ่บแห้งพี่น้อง หยาบ อืม ทำไมก็กรอบพี่น้อง เริ่มจืดแล้วกาดจืดน้ำเนี่ยแบบหยาบ ขาดอย่างเดียวค่ะพี่น้องขาดคนมานั่งกินน้ำ อืม เวลากินหลายๆคนจะตำหลายค่ะตำส้มตำหลายนี่บ่แซ่บเลยค่ะ แต่ว่าตำน้อยๆมันเป็นหยังบ่รู้บ่รู้แซ่บแฮง <laughs> อืม เสียงให้พี่น้อง เบิ่ง คำใหญ่ๆคือเก่าค่ะ อันมะเขือเทศใส่หลายซื่อเด้อค่ะใส่เป็นสีสันแต่ว่าหันกินบ่บ่กินนะคะ อืม อืมครับ อืม ทูนเนี่ยผู้ลางคนก็สิถามว่า บ่ย้านคันติ มันบ่คันเด้อค่ะ ต้นมันสิคล้ายบอนก็จริงค่ะแต่ว่าบ่คันเลย แล้วก็ เอามาถึงเราก็ตัดลอกไอ้เขาเอิ้นว่าหยังก่อลอกเปลือกมันออกสิค่ะแล้วก็ล้างกินได้เลยค่ะ บ่ต้องอั่นไปแช่น้ำปูนน้ำหยังดอกค่ะบ่ต้องแช่น้ำกงน้ำเกลือค่ะลางผู้ว่าลางผู้ผู้ลางคนเพิ่นว่าต้องแช่น้ำเกลือบ่บ่ได้แช่เด้อจ้ะ กินได้เลย อั่นทรงคือบอนซื่อซื่อดอกจ้ะแต่ว่าหั้นบ่แม่นบ่คันคือบอนเรา อืม มึงไก่ มีแต่แป้งอะตัวใหญ่ๆ ถามไม่ว่ามันแคะแซ่บดีไหมคะ อืม บัวได้เป็นพี่น้องหืม บังกล้อง มาจากพี่น้อง เบิดแล้วล่ะ ตำส้มเนี่ย สาวเมย์มักที่อ่ะกินขนาดที่ว่าเช้ากลางวันเย็นก็ได้ค่ะ แม่นมีกับข้าวอย่างอื่นก็ตามสาวเมย์ก็ต้องตำตำส้ม คำสุดท้ายพี่น้อง อืม อืม เบิดเหลือแต่ไก่ กินมาเบิดแล้วค่ะ บ่แม่นว่ามันหลายเด้อแป้งมันหลาย เอ้ยเป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง ลอง ไอ้เอาอันนี้หากินเบิ่งเด้อค่ะ เป็นผักแกล้มตำส้มหรือว่าแกล้มป่นแกล้มหยังก็ได้ค่ะแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ต้นต้นทูนค่ะ พี่น้องลางคนก็ถามสาวเมย์มาว่ามีแฟนเพจบ่สาวเมย์มีแฟนเพจเด้อจ้าก็ ชื่อว่าช่องสาวเมย์พาแซ่บคือกันค่ะเพจ Facebook ค่ะ แล้วก็ TikTok ค่ะทาง TikTok ก็สาวเมย์พาแซ่บคือกันเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่คอยให้กำลังใจสาวเมย์ตลอดมาจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแบบนี้ไปตลอดในเด้อจ้ามื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ